ปูไปรยาสวมชุดไทยรำบวงสรวงขอพรพระพรหมสวยสง่าดุจนางในวรรณคดี เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวสวยสุดแซ่บที่เพิ่งจะแต่งงานเข้าเรือนหอไปหมาดๆเลยแหละค่ะสำหรับสาวปูไปรยาที่หลังจากเธอเข้าพิธีวิวาห์กับมหาเศรษฐีกาแฟชาวเวียดนามมิสเตอร์คอกที่ย่านเบลแอร์เบเวอร์ลี่ฮิลล์สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาปูยังได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้งหลังไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่ล่าสุดปูไปรยาได้แต่งชุดไทยจัดเต็มรำบวงสรวงขอพรพระพรหมที่แยกราชประสงค์เพื่อเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีให้กับชีวิตสวยสง่าดุจนางในวรรณคดีซึ่งลุคนี้ยังได้ช่างแต่งหน้าคิ้วทองอย่างป้อมวินิตมารังสรรค์ลุคสวยๆให้กับสาวปูด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาแห่ชมความสวยของสาวปูกันสนั่น IG เลยทีเดียวสวยสง่าดุจนางในวรรณคดีละสายตาไม่ได้เลยออร่าความสวยพุ่งมาก